อยากมีผิวกระจ่างใสออร่ามา IV Drip ที่เลอบัว คลินิกกันค่ะ คุณคุณค่ะปัญหาเลยคุณไม่ต้องถามปัญหาเลยไม่ออกไปข้างนอกนะแดดประมาณ สี่สิบ องศานี่ขนาดหน้าหนาวนะคะแล้วมีอยู่จริงไหมคะไม่มีเนาะและบางวันเราก็แบบว่าใส่แขนสั้นแขนยาวอะไรเงี้ยมีใครกล้าพูดไหมว่าผิวเรากระจ่างใสเสมอทั้งตัวไม่มีทางเปิดมาแขนสีหนึ่งตรงนี้สีหนึ่งตัวอีกสีหนึ่งวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับเลยบอกว่าใครแบบขี้เกียจทานอาหารเสริมอยากผิวขาวกระจ่างใสออร่าวันนี้นะคะก็มาให้วิตามินผิวนะคะ IV Drip สูตร Aura White นะคะที่เลอบัวคลินิกบอกเลยว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ประมาณแบบ สาม สี่ แล้วสิ่งที่สัมผัสได้นะครับผิวรู้สึกว่ามันจะนิ่มนุ่มขึ้นแล้วไปมาเริ่มรู้สึกเฮ้ยแฟนทักว่าขาวขึ้นมาเนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขาวได้นะคะไปมาแบบเฮ้ยมันขาวขึ้นจริงๆก็ซึ่งแบบ love มากนะคะนอนสบายๆชิลๆออกไปแป๊บเดียวผิวดีขึ้นได้ด้วยนะคะเอาเป็นว่านะคะใครนะอยากผิวกระจ่างใสแบบขี้เกียจทานอาหารเสริมขี้เกียจบำรุงเยอะแยะมาให้วิตามินนะคะบอกว่าสูตรเดียวอยู่เลยที่เลอบัวคลินิกนะคะพิกัดหาง่ายมากนะคะที่แยกซาฟารีเวิลด์นะคะตึกสีชมพู pink เลยหันมาอุ๊ยน่ารักค่ะเดินเข้ามาเลยนะคะเลอบัวคลินิกค่ะ